สวัสดีค่ะอีฟโอเคคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้พบกับรถเด่นประจำสัปดาห์ EP 2 ค่ะ วันนี้อีฟอยู่กับเจ้าคันนี้ค่ะ Vios TRD Sportivo 1.5 AT ปี 2011 รถโคตรเจ๋งกับเก๋งผ่อนถูกค่ะคันนี้ รถเก๋งซิ่งในตำนานกับราคาอยู่ที่ 268,000 บาท สีขาวที่ใครๆหลายคนก็ตามหาคุณภาพเกินราคาทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและภายในเดี๋ยวอีฟจะพาชมภายในด้านในกันค่ะ ภายในคันนี้กันนะคะ คันนี้ภายในจะเป็นเบาะหนัง วัสดุจะเป็นหนัง two-tone เดินด้ายอีกสีหนึ่งจะเป็น two-tone คุมโทนเดียวกัน สวยมากภายในให้ความสปอร์ตมากค่ะ เป็นตัว TRD รถปี 2011 ราคาอยู่ที่ 268,000 บาท บอกเลยค่ะ คันนี้ผ่อนแค่ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ เหนื่อยกับการเป็นตัวเอง แต่อยากให้คันนี้ไปเป็นของลูกค้าค่ะ คันนี้มีคันเดียวนะคะ หากลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางการติดต่อเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Walk in ซื้อออนไลน์ เรามีบริการพร้อมให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง และพบกับรถเด่นประจำสัปดาห์ใน EP ต่อไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ